ทำไมปืนกลแบบ BAR ถึงนิยมใช้แบบตลับแมกกาซีน 20 นัด ซึ่งจริงๆ แล้วปืนแบบ BAR นะครับสามารถใส่ตลับแมกกาซีนได้แบบ 20 และ 40 นัด แต่แบบ 40 นัดเนี่ยจะนิยมใช้สำหรับปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ โดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ นาวิกโยธินอเมริกาเนี่ยนะครับได้ทดลองนะครับนำเอาตลับแมกกาซีนที่บรรจุกระสุนได้มากกว่า 20 นัดมาใช้กับปืน BAR นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วส่วนมากทหารเนี่ยก็จะนิยมแบบ 20 นัดนะครับ เพราะอย่างแรกก็คือในเวลาการยืนยิงเนี่ยกระสุนแบบ 20 นัดเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักที่เบากว่าและคล่องตัวกว่าในการทำการยิงในท่าต่างๆ นั่นเอง เหตุผลต่อมานะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เทคโนโลยีอาวุธปืนยังไม่ค่อยพัฒนาไปไกลเท่าไหร่นะครับหากใช้กระสุนที่มากกว่า 20 นัดเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องออกแบบตลับแมกกาซีนให้มีขนาดยาวยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะส่งผลเสียต่อการนอนยิงหรือการเคลื่อนที่เวลาคลานด้วย ที่สำคัญวัตถุประสงค์ของปืน BAR นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นปืนสนับสนุนทหาร ซึ่ง 20 นัดเนี่ยเป็นกระสุนที่เขาคิดมาแล้วว่ามีความพอเหมาะกับสถานการณ์นะครับ รวมไปถึงปืน BAR เนี่ยมีอัตราการยิงที่ไม่ได้เร็วมากนักนะครับ การยิงแบบ 20 นัดเนี่ยถือว่าเพียงพอสำหรับสภาพสงครามโลกครั้งที่ 2